เอาละครับก็กราบสวัสดีผู้ชมด้วยนะผมโลวทีวีวันนี้เกม Roblox ไม่ใช่เกม Roblox สิใช่ไหม วันนี้ก็อยู่ในเกม
Giant wanted.
ใช่ครับ อันนั้นแหละครับ ก็เป็นเกมที่เราต้องปกป้องชาวเมืองจากสัตว์ประหลาดต่างๆเนี่ยครับ ที่เรานั้นเป็นแบบมือสไนสังหารอย่างเงี้ยต้องไปสังหารแบบอะไรวะ สังหารก็ซิล่าแบบสังหารสัตว์ประหลาดแบบนอกโลกแบบเนี้ยก็มาดิครับ มันจะเก่งแค่ไหนกันเชียววะ เริ่ม ว้าวสัตว์ประหลาดตัวเลข <laughs> ตัวเชี่ยอะไรเนี่ยแต่ก็ช่างมันเถอะมันคือสัตว์ประหลาด ว้าว เสียงสุด epic ผู้ชมฮะคิดว่าเฟี้ยวเหรออ้าวชิบหายแล้ว มันเล็งไงวะอ๋อเล็งงี้ ลากหัวคมคม เอ้าตายแล้วเหรออัปเกรดแบบอันนี้ด้วยอัปเกรด snipe ของเราเหรอเพิ่ม damage ก็มาดิครับ โอเคเพิ่ม damage ไปอีก โอเคเราช่วยชาวเมืองจากไอ้สัตว์ประหลาดนี่อีกแล้วฮะ เก่งแค่ไหนกันเชียวว่าสัตว์ประหลาดเนี่ยเดี๋ยวยิงแบบเดี๋ยวลากหัวคมๆแบบเนี้ย ลากหัวคมๆลากหัวคมๆแตกสลายกลายเป็นหินไปซะใช่ไหม อุ้ยได้เงินมา1,000เลยเหรอใช่ไหมเอ้าก็ลืมอัพไปใช่ไหมเอา วิ่งหนีตัวอะไรอีกไอตัวนี้อีกแล้วเหรอมีกี่สายพันธุ์เดี๋ยวกูจะยิงให้หมดเลยใช่ไหมฮะเมื่อไหร่มันจะหมดโลกใบนี้วะฮะใส่กระสุนเร็วๆใช่ไหม เฮ้ย ลากหัวคมๆ โอเคสัตว์ประหลาดตัวนั้นอีกแล้วเหรอฮะคิดว่าเก่งแค่ไหนกันเชียววะฮะเก่งแค่ไหนกันเชียววะไอ้คิดว่าตัวสีแดงแล้วเฟี้ยวเหรออ้าวมีสองตัวนี่หว่าเฮ้ยลากหัวคมๆ เอาตัวนี้ตัวพิเศษเหรอผู้ชมตัวสีทองคิดว่าเฟี้ยวเหรอมันจะเก่งแค่ไหนกันเชียววะฮะฮะฮะ ฮะเฮ้ย ลากหัวคมคม เฮ้ย ลากหัวคมคม ไอ้พวกนี้อีกแล้วผู้ชมฮะพวกนี้มันมีสัตว์ประหลาดตัวเดียวในเกมนี้หรือไงวะฮะ เก่งแค่ไหนกันเชียวพวกนี้คิดว่าหลบหลังตึกแล้วมันจะคิดว่ารอดลากหัวคมคม โป้ง อันนี้ก็เป็นชายหาดใช่ไหมแล้วตัวมีตัวอะไรเฮ้ย ก็อดซิลล่าผู้ชมก็อดซิลล่าคิดว่าก็อดซิลล่าแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนัดเดียวไม่ตายเฮ้ยลากหัวคมคม ลากหัว ก็อดซิลล่ากู โอเคสัตว์ประหลาดตัวนี้อีกแล้วเหรอมีก็อดซิลล่าอยู่ด้วยโอเคอะคิดว่าเป็นก็อดซิลล่าแล้วเฟี้ยวคิดว่าก็อดซิลล่าแล้วเฟี้ยวคิดว่าอยู่กับก็อดซิลล่าแล้วเฟี้ยวเหรออะก็อดซิลล่าตัวเขียวด้วยฮะคิดว่าเฟี้ยวเหรอ ฮะอยู่ไหนอยู่ไหนสัตว์ประหลาดตัวอยู่ไหนตัวสีแดงนั่นเหรอฮะคิดว่าหลบใต้ชายหาดแล้วเฟี้ยวเหรอคิดว่าหลบใต้ชายหาดแล้วรอดเหรอ โอเครอดขึ้นมาใช่ไหม ขึ้นมายิงประชาชนตัวเองได้ไหม ลากหัวคมๆโอเคไม่ได้นั่นมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วเฮ้ย ลากหัวคมๆ อันล็อก <laughs> เชื่อนะชิคเก้นมันจะช่วยอะไรได้วะผู้ชม โอเคเอ้ย มีตัวอะไรอยู่บนฟากฟ้าผู้ชมเอ้ามันไม่ได้อยู่บนฟากฟ้าตัวสีแดงนั่นอีกแล้วมันจะโหดแค่ไหนกันเชียวพวกนี้เนี่ยฮะคิดว่าโหดเหรอคิดว่าเป็นก็อดซิลล่าแล้วเฟี้ยวเหรอคิดว่าเป็นก็อดซิลล่าลากหัวคมๆไม่ได้เหรอ เฮ้ยรอดได้ไงวะเฮ้ยเหลือแค่เสี้ยวเดียวยิงขาได้ไหมเออ ขาสกัดจุดได้ใช่ไหม เอ้าก็อดซิลล่าอีกแล้วมีตัวอื่นอีกไหมก็มีแค่ตัวแดงใช่ไหมเออมีแค่สองตัวนี้ไม่คิดว่ามันจะเฟี้ยวเหรอคิดว่ามันจะฆ่าผมได้เหรอเอ้ยเมื่อกี้อะไรวะ โชว์พลังที่แท้เอ้ยมันมีอีก3ตัวใช่ไหมแกจะทำร้ายชาวเมืองไม่ได้ใช่ไหมฮะคิดว่าเป็นก็อดซิลล่าแล้วเฟี้ยวเหรอฮะยิงตายเลยผู้ชมเฮ้ย ลากหัวคุมเต็มแก้มไปดิใช่ไหมทำไมไม่ตายฮะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย พ่นลำแสงผู้ชมคิดว่าพ่นลำแสงได้แล้วมันจะสู้กับสไนกูได้ไหมวะ ฮะเออกลางอกไปดิ มีก็อดซิลล่าอยู่ตัว 12 นาฬิกาฟาเรนไฮต์ปาดขวายิงเพื่อหวังผลโป้งแตกหนึ่งเอ้ยยังไม่แตกมันอืดจังวะ ลากหัวคมๆเอ้ยไม่ตายหนึ่งนัดไม่ตายผู้ชม ลากหัวคมๆเฮ้ย ลากหัวคมๆเฮ้ย ยิงตรงไหนดีผู้ชมยิงตรงไหนดี ปิดฉากก่อนแล้วกันยิงที่ไหนดีผู้ชม เอาเปิดช่องโหว่โป้ง คางหลังโอเคก็สมควรแก่เวลาแล้วใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับนี้ สวัสดีครับ